โอ้โหไก่ต๊อกน้องฟาเดียชอบไหมลูก
ไม่ชอบ
ไก่ต๊อกไม่ชอบเหรอลูกไก่จ๊อก
ชอบ
ไปวันนี้
ไม่ค่อย
โอ้เปิดออกมาแล้วโอเคถือมาเลยค่ะ
อืม
น้องถือไข่ดีๆนะได้มาแล้วไข่หนึ่งฟองโอ้นั่งกินไปด้วยโอ้บรรยากาศดีจังเนาะ มีเปลให้
ว้า
โอ
ว้ ชั่วโมง
น้องชอบนอนยี่สิบชั่วโมงเหรอ
ค่ะ
อันง่วงนอนนอนเลยค่ะ อย่ากลิ้งไปทางนั้นแรงลูกเดี๋ยวมันพลัด
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับช่องฟีนฟาร์
น้องน้อง
แฟมิลี่นะคะเย้วันนี้นะคะหนูนะคะก็จะมาเก็บไข่ไก่แล้วก็ใช้ชีวิตยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเย้
นี่วันนี้นะครับ ไปพี่ฟินเดี๋ยวไปดูไก่กันก่อนนะทั้งนั้นอ่ะไปดูไก่กันก่อนไปไปเอาไปเก็บไข่ไก่ก่อนนี่อะไรครับ
ไก่
ไก่นะฮะ ไก่ <laughs> เออทุกคนรู้จักเหมือนกันไปไปไปเปิดข้อไก่ก่อนไป
ทุกคนค่ะหนูมีคำถามถามทุกคนค่ะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนคะ
อ้าวคำถามนี้แล้วใครจะไปรู้ล่ะพี่ฟิน
ถ้าใครรู้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะงั้นเราไปเก็บ
แล้วพี่ฟินว่าอะไรเกิดก่อนอ่ะ
ก็ไก่สิคะถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่สิคะ
อ้าวแล้วถ้าไม่มีไข่แล้วจะมีไก่ได้ไงพี่ฟิน
เออ
<laughs> อันนี้ไก่พ่อพันธุ์นะครับพันธุ์ใหญ่นะครับนี่ไก่ชน
ต้องปล่อยที่ละโกครับผมตอนนั้น
อ๋อต้องปล่อยทีละคอก
ดูสิทำไมตัวนั้นมันใหญ่จังอ่ะ
นะมันเป็นบ่อบ้านแม่บ้านครับ อ๋อไปเรื่องเอาน้อง
เอาเปิดประตูเปิดประตูดู
เอาน้องน้องยืนมาเก็บก่อนเลย
อันนี้ไก่อะไรคะ
อันนี้ไก่ไข่ โอ้เปิดออกมาแล้ว ทำไมเราต้องปล่อยไก่ไข่ครับ
จะได้ไก่ไก่ไก่มันจะได้กินหญ้ากินอ่าก็อยากว่า
เอ้ยมามันมาที่
แมลงอะไรพวกเนี้ยครับเพื่อจะให้ไก่มันอารมณ์ดีมันจะไข่ง่ายครับผม
อ๋อถ้าไก่อารมณ์ดีมันจะไข่ใช่ไหมครับ
ครับถ้าไก่อารมณ์เสียมันจะไม่ไข่ครับผม
อ๋อไก่บางเจ้าเนี่ยเขาจะเปิดเพลงให้ไก่ฟังนะครับเพื่อที่ให้ไก่มันอารมณ์ดีเนาะ อันนี้พอเราปล่อยปุ๊บนะเราก็ไปดูว่ามีไข่บ้างไหมวันนี้เพราะเมื่อวานไม่ได้ปล่อย
ไม่เอามันยังมีไก่
ไปลุ้นไปลุ้นแรกลุ้นแรกเรา
ไปลุ้นดูพี่ฟินเข้ามาข้างในไปดู โอ้ยวันนี้มีไข่หนึ่งฟองโอ้ยหยิบมาเลยครับพี่ฟิน
มามาเลยเยเบส
อ๋อน้องจะหยิบเองพี่ฟินอ่ะน้องจะหยิบเองเอาหยิบไปยกไปยกน้อง อึ๊บโอเค
เนี่ย
น้องมาเดียคนหยิบนะเอื้อมไปด้วยเอื้อมหน่อยเอื้อมหน่อย
เอ้ย เอ้ยพี่
อ่าพี่หยิบให้โอเคถือมาเลยค่ะ น้องถือไข่ดีๆนะได้มาแล้วไข่หนึ่งฟองถือดีๆลูกถือดีๆเดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวป๊าป๊าถือให้
ได้เยอะหนึ่งฟองนะคะ
ไปยกป๊าป๊ายก ถือไข่ไปเลยถือไข่ไปเลยได้ไข่แล้วนี่ที่ใส่ไข่นะครับโอ้โห
ไม่ได้
วันนี้เราจะอยู่ในในในป่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับนี่เราได้ไข่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
ป่าป่าของจริงนะคะทุกคน
ปัง
ที่ก่อนที่หนูจะมานะคะหนูได้ทายากันยุงแล้ว เพราะว่ามันจะเดี๋ยวยุงกัด
อ๋อ อ๋อยุงมันจะเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ไปแล้วนะครับ
นี่ค่ะเราจะไปดูไก่ต๊อกบินกันนะคะไปกันเลยค่ะไป
ไปเลย
มันจะบินไหมอ่ะ
มันไม่รู้เหมือนกันลูกเดี๋ยวมันจะบินธรรมชาติของเขาเดี๋ยวเขาจะบินครับเดี๋ยว เขาโดนก่อน
เป็ดบิน
โอ้ยเป็ดอาบน้ำอยู่ครับไปดูไป เป็ดอาบน้ำในคลองนะครับกากระจ่องไหลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลาห้า อันนี้นะครับไก่ต๊อกนะครับ
ทำไมตัวนั้นมันใหญ่จังอ่ะ
ตัวไหนอะลูก
ตัวนี้
อ๋ออันนั้นพ่อพันธุ์ลูกอันนั้นเป็ดพ่อพันธุ์ลูก
มีด้วยเหรอ
มีสิครับลูกของพ่อพันธุ์นะลูก
แต่มันสวยจัง
อ๋อนั่นหน้าเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับเรามาดูเป็ดอาบน้ำกันดีกว่าไป
เป็ดกากา
โอ้
เป็ดอาบน้ำในคลอง
เราต้องปิดประตูก่อนนะครับเดี๋ยวไก่มันออก
ที่จริงน้ำน้อยกว่านี้นะคะทุกคนแต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหม
ใช่ครับลูก
มันก็เลยตกและดูทุกคนโน่นทางนู้นก็มีนะคะแบบท่วมแบบหนักมาก
อืม เราไปดูนะครับมีลูกเป็ดด้วยนะมีลูกเป็ดด้วย
ไหนอะ
นู่นที่คอกนู่นลูกนู่นลูกเป็ดเยอะเห็นไหมลูก
โอ้นั่นลูกเป็ด
ไปเราไปดูได้ยินเสียงลูกเป็ดอยู่
ทำไมลูกเป็ดมันต้องเป็นสีเหลืองแต่พอโตมาไม่ใช่สีเหลืองอะ
มันเป็นขนอ่อนมันลูก
อะอะอะ
ไปเดินไปเลยเดินไปกับน้องไปเร็ว นี่นะครับที่ใส่อาหารให้กินเนาะ นี่ไก่ต๊อกครับไก่ต๊อกเยอะมากครับ โอ้ไก่ต๊อกน้องปลาเดียชอบไหมลูก
ไม่ชอบ
ไก่ต๊อกไม่ชอบเหรอลูกไก่จ๊อก เดี๋ยวมันจะบินมาเดี๋ยวมันจะบินเดี๋ยวมันจะบิน เวลาเขาออกนะเขาจะบินวิวเลยนะครับไก่ต๊อก นี่เราจะไปดู
ชอบไก่ต๊อก
เอาไม่ชอบไก่ต๊อกกันหรอก
มันไม่ชอบน้อง
น้องกลัวครับ
ต้องชอบแบบอย่างเดียว
น้องจะเป็นอย่างเดียว
ค่ะ
นี่ครับ
ไก่ต๊อก ไม่ชอบไก่ต๊อก
ค่ะ
แม่มันทั้งหมดเลยเหรอคะเดียว
ใช่ครับลูกนั่นแม่มันตัวหนึ่งค่ะ โอ้นี่ลูกเป็ดได้เยอะเหมือนกันนะนี่ลูกเป็ดกี่ตัวนี่พี่ปีนมาดูดิ <coughs>
เนี่ยบ้ามาเหยียบ
อ๋อป๊าป๊าเหยียบขี้เมื่อกี้
ว่าป๊าป๊าเอาที่ใส่ค่ะคือที่พักของหนูและน้องแล้วก็น้องนะคะ เยอะไหมน้อง
เยอะค่ะน้องเยอะมาก
แล้วก็มีไก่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 แม่มีขนมด้วยค่ะ
โอ้โห โอ้โหที่พักสบายจังเลยเนาะ อ๋อมีขนมด้วยเพื่อนๆ
แล้วก็มีน้ำค่ะ แล้วก็มีอะไรไข่ก็เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีไข่ไก่ด้วยเนาะ
ไข่ก็
<laughs>
ขนมเรามีเยอะนะคะเรามีเสบียง
เพราะว่าเราเราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่นานเนาะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็เลี้ยงไก่ไปด้วย อ้ามงามงาม ตอนนี้นะคะเราก็จะกินขนมกันนะคะเพื่อนๆหนูก็จะกินด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะหนูก็หิวค่ะ
โอ้นี่กะกะ โอ้เล่นโนเหรอเล่นเปลเหรอ
ค่ะ
โอ้นั่งกินไปด้วยโอ้บรรยากาศดีจังเนาะ มีเปลให้ ลมก็ดีนะโอ้ยบรรยากาศ สุดยอดโรแมนติกเลยวันนี้ใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยมีความสุขมากเลยเนาะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะระหว่างเราเบื่อเบื่อนะคะหนูกับน้องแล้วก็น้องนะคะไม่รู้น้องฟาเรจะเล่นไหมคะแต่ว่าหนูกับน้องเอ่อฮาริต้านะคะก็จะมาเล่น เกมยกนิ้วขึ้นมาสิบนิ้วแล้วก็ถามคำถามนะคะใครหมดก่อนแพ้ค่ะใครชนะใครหมดหลังชนะค่ะ เริ่มกันเลยสิบคำถาม
เอายกมือเลยน้องฟาเรียยกมือเลยสิบคำถาม
นับนะ คำถามที่หนึ่งเอามือลงถ้าคุณชอบซื้อของเล่น ไม่ซื้อ
อ่าไม่ซื้อ <laughs> น้องชอบนอนยี่สิบชั่วโมงเหรอ อันง่วงนอนนอนเลยค่ะ อย่ากลิ้งไปทางนั้นแรงลูกเดี๋ยวมันพลัด น้องฟาเรีย ตีนตกไปแล้วลูกเดี๋ยวจะตกลงลูกนอนดีๆลูกนอนดีๆ
จะมาให้อาหารปลานะคะหนูไม่
โยนเลย
ไม่ขึ้น
โยนทีเดียวเลยโยนตรงว่าเลยโยนที่มาเลย
ให้บ่อเล็กกันบ้างนะคะตอนนั้นบ่อใหญ่มันไม่ค่อยขึ้นนะคะเราจะมาดู คนไหน
ตรงนั้นเลยจ้ะลูกอ่ะ โอ้ โอ้ เยอะมากเยอะมากเยอะมากวันนี้ อือภารกิจเลี้ยงอาหารเลี้ยงปลาให้ลุงซีกับวัดซบนะครับโอ้โห ได้อยู่นะ อะไรนะพี่ฟิน คอกเหรออ๋อ คอกนี้ใช่ไหม เอาเดินไปเลยค่ะ
มันกินเยอะจังอ่ะ
กินอะไรกินดิโอ้มันกินเยอะเลยลูกอันนี้ โอ้โห
กินเยอะจังเลย ก็ตอนเย็นแล้วนะคะเราก็ต้องเอาไก่เข้าคอกแล้วนะคะ
ไปเรียกไก่ไปเลยลูกไปเลย เออหนูเราจะโยนไปเลยโยนไปเลยโยนไปแต่ถึงออกมา อ่าถึงออกมาถึงมันกลับเองแล้วออกอ่ะโอเคไก่เข้าคอกหมดแล้ว
แม่นจังเลย
เออไก่เข้าคอกหมดแล้วเนาะ แล้วก็
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบภารกิจของเราแล้วเราก็ต้องกลับไปนอนแล้วเพราะว่าง่วงมากค่ะ เพราะว่านี้ก็ หกโมงแล้ว
โอเคครับ
ไว้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ฟีนฟาร์ แฟมิลี่ นะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามช่องป้าป๋าตัวดำด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของป้าป๋าตัวดำและหนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ